เชฟสี่ประตูสีสวยไม่น้อย
คันนี้แต่งซิ่งแล้วก็ข้างในคือสวยมากๆ
ใช่ จัดเต็มมากๆคันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนาสื่อจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเอิญอีกแล้วจ้า
อยากได้ไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าของดีมีน้อย
เออ ใช่แล้วบอกเลยว่าสวยตั้งแต่หน้าห้องเครื่องไปเลย
คันนี้
เสียอย่างเดียว
ยังไงเออ
นี่ไง
ฝาครอบเครื่องเดี๋ยวใส่ให้นะ ราคาค่าตัวน้องอยู่เท่าไหร่
คันนี้นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ผ่อน แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญา
ฟรีดาวไหม
ฟรีดาวครับผม
เอาอีกแล้ว ดูล้อแม็ก สวยเกิน
การบอลนะคะ
อ่ะด้ามจับก็สวยๆนะคะ
ใช่ มีข้อเบรกสีแดงด้วย ตัดกันกับตัวรถเลย
ใช่ คันนี้ไม่ห้าหมื่นนะ ฟังก์ชันด้านในมีหน้าจอเชื่อมสัมผัสบลูทูธได้นะคะ แล้วก็เขาใส่เอ่อเขาติดช่องใส่แก้วน้ำมาเพิ่ม น็อตเดิมบอดี้เดิมนะคะ อันนี้จะเป็นห้องผู้โดยสาร ปูพรม วี ไอ พี มาให้ด้วย สวยมาก ท่อซิ่งหนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวเหยียบให้เบาๆ อ่ะ
เออเห็นในนี้ท่อก็ดำอยู่
มีท่อเออ ใครสนใจคันนี้เดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางการติดต่อหน่อยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะ ปักหมุดด้านบนด้านล่างกดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลย
ต่างจังหวัดมีบริการทำย้ายถึงที่
สองร้อยฟรีถึงหน้าบ้าน
รับรถแน่นอน
แก้ว